อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งคัดคุณภาพ แล้วก็งานเก๋ๆมาให้คุณค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนยี่หร่าหรือมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านิรานะคะ ชิ้นนี้มาในราคาส่งเพียง 11,500 บาทค่ะ ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 74.29% น้ำหนักชั่งรวม 3.04 กรัม ไซส์แหวน 51.5 ค่ะ ถ้าหากไซส์เล็กไปคุณสามารถไปที่ดีโอสยามชั้น 3 นะคะ แล้วก็โทรมาถามได้เลยว่าชื่อร้านอะไรนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ค่ะ บริการดีแล้วก็ผลงานดีนะคะ ชิ้นนี้มีเพชรเกสรนะคะ ทั้งหมด 20 เม็ดค่ะ โดยประมาณและเม็ดละประมาณ 1 ตังรวมแล้ว 20 ตังน้ำโดยประมาณ 96-97 นะคะ ก็เพชรนะคะ จะมี cutting ที่สวยพอใช้ได้ 2 เม็ดและที่เหลือจะสวยสวยสวยนะคะ สวยเลยมีพอใช้ 2 เม็ดแล้วก็มีสวยที่เหลือเป็นสวยหมดนะคะ น้ำเดินมาประมาณ 96 97 ขาวตาเปล่านะคะ ถ้าเกิดเราส่องเนี่ยจะออกไปทาง 96 นิดนึง แต่ถ้าดูตาเปล่าก็คือ 97 ค่ะ ไฟดีมีประกายค่ะ ไฟดีมีประกายนี่ นะบอกชิ้นงานตามเนื้องานนะคะ ชอบข้อเด่นรับข้อด้อยได้ก็คุณรักจริงชิ้นนั้นเลยนะคะ แสดงว่าคุณชอบจริงแล้วนะ ถ้าชอบข้อเด่นรับข้อด้อยได้ค่ะ ชิ้นนี้พลอยผิวสวย นูนดี ผิวสวยแล้วก็ผิวนูน ผิวมันดีมี star นะคะ พลอยมี star ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบเขาเรียกว่าให้ดูขาของเขานะคะ ถ้าพลอยดีพลอยสวยขาพลอย star ต้องยาวนะ ยาวเลยเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ตอนนี้เรามาดูไซส์กันก่อนค่ะ ไซส์ค่ะ อบหน้านิ้ว1เซนครึ่ง เช็คหมดนะคะ เช็คละเอียดแล้วก็บอกละเอียดด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าใส่แล้วจะเป็นอย่างไรนะ หวานมาก ละมุนละไมนะคะ คุณดูนะคะ มีความหวานเพิ่มขึ้นเลย ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู star กันค่ะ เราใช้ไฟจากมือถือส่องนะคะ เห็นไหม ขาเนี่ยอย่างสวยเลย ขายาวนะคะ star ขายาวมาดูใกล้ๆค่ะ เห็นไหมคะ สวยมาก พลอยเขาสวย ท่านใดชอบนะคะ ทักได้เลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนลายถักนะคะ จะเป็นแหวนลายถักที่คุณสามารถใส่ติดนิ้วได้ ท่านใดที่ต้องการใส่แหวนติดนิ้ว ลองพิจารณาวงนี้ดูค่ะ ถ้าหากเบื่อแหวนแถวฝังล็อกอะไรแบบนี้นะคะ เพิ่มลวดลายตัวแหวนด้วยวงนี้ได้เลยค่ะ ปึ๊บขออนุญาตเลื่อนเร็วไปนิดนึงนะคะ ชิ้นนี้ราคาเบาๆค่ะ 4,500 บาท ทองเป็นทอง 9K ค่ะ ทอง 9K ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 38.43% คำว่า 9K ไม่ได้แปลว่านาคเสมอปลายไปนะคะ อันนี้คือ 9K ทองคำนะคะ ทองคำ 9K ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 2.13 กรัมค่ะ ไซส์แหวน 56 เพชรเม็ดละประมาณครึ่งตังนะคะ 5 เม็ดก็คือ 2 ตังครึ่ง ไม่ตีราคานะคะ แถมไปเลยค่ะ เพชรสวยด้วยนะ เกสรนะคะ แล้วก็น้ำโดยประมาณ 97 เพชรสวย อันนี้ก็เป็นลายถัก เป็นลายเชือกถักนะคะ เป็นลายเชือกถักน่ารัก งานทองคำ 9K นี่ค่ะ ใส่ติดนิ้วได้นะคะ เพชรเนี่ยเขาจะเป็นการฝังจิก เตยจิกนะคะ เตยจิก คุณใส่ติดนิ้วได้ ใส่นิ้วนางได้ นิ้วกลางได้แล้วแต่เลย ถ้าเกิดไซส์ใหญ่ไป ถ้าเกิดไซส์ใหญ่ไป แจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้นะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองนะ ไม่ต้องไปเสียเงินค่าตัด แล้วก็ไม่ต้องเสียทองที่หายออกไปนะคะ พอเป็นทอง 9K ปุ๊บ บางทีในใจเราจะมีคำถามว่าใส่ไปแล้วจะเป็นอย่างไร เนื้อเขาก็จะคือสีทองนะคะ ใส่ไปใส่ไป ทองคำที่เคลือบอยู่เนี่ย มีความมันวาวเนี่ยอาจจะจืดลงเนื่องจากว่าอย่างไรเหงื่อเราสบู่นู่นนี่นั่นนะคะ การกระทบสิ่งนู้นสิ่งนี้สัมผัสสิ่งนู้นสิ่งนี้ อาจจะจืดลงได้ จืดลงแต่เนื้อก็เป็นสีทองเหมือนเดิม สีทองเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจืดลงหน่อย วิธีการก็เมื่อจืดลงเอาไปชุบค่ะนะคะ อันนั้นก็คือตามปกติเลยง่ายๆสบายๆนะคะ จืดปุ๊บก็ไปชุบ จะจืดนานแค่ไหน เร็วไหมอย่างไรอยู่ที่การใช้งานและเหงื่อของเราด้วย เลี่ยงน้ำหอมเลี่ยงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เหงื่อของเราเนี่ย ถ้าเราเหงื่อเยอะนะคะ ก็ให้ล้างทำความสะอาดเขาบ้าง เหมือนเสื้อผ้าค่ะ ถ้าเราใส่แล้วเราไม่ล้างเลยก็ขึ้นคราบเกลือคราบไคลใช่ไหมคะ เครื่องประดับก็เหมือนกันค่ะ ก็ล้างกับน้ำซันไลต์ผสมน้ำอุ่นๆเจือจาง ก็ล้างล้างล้างแล้วก็เช็ดให้แห้ง ถ้าพอเราไม่ได้ค่อยได้ใช้เราเปลี่ยนชิ้นอื่น เราก็ทำแบบนั้น แล้วก็ร้อยเขาแห้ง แล้วก็ใส่ในถุงปักปิดนะคะ ทุกชิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะคะ น่ารักมากเลยราคาก็เบาๆค่ะสนใจทักนะคะ เข็มกลัดโบราณนะคะจากยุโรปค่ะ ชิ้นนี้ทำให้เรานึกถึงคำว่าเพชรนิลจินดานะคะ เพชรก็คือนี่เลยประดับอยู่นะคะ นิลก็คือสีดำนี้เป็นนิล จินดาก็คือของมีค่าน่าจะหมายถึงทองคำนะคะ สวยมากๆ แล้วก็เป็นงานยุโรปโบราณค่ะ เป็นงานโบราณนะคะ โบราณมากเลยชิ้นนี้ เพราะว่าเคยเห็นอยู่นะคะในการประมูลของทางฝั่งยุโรปเวลาเขาจะมีภาพประมูลชิ้นงานนะคะ แล้วเพชรสวยด้วยค่ะ มาในราคาเพียง 13,900 บาทนะคะ ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 34.04% ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 3.5 กรัม เพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมดนะคะ ตกเม็ดละประมาณ 1 ตังค่ะ 33 เม็ดรวมเป็น 33 ตังค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะที่ดอกไม้เนี่ยจะประมาณ 2 ตังนะคะ น่าจะ 2 ตัง เพราะว่าเขาใหญ่กว่าบริเวณอื่นนะคะ คุณลองสังเกตดูค่ะ สวยแต่นาตีราคาที่ 1 ตังทั้งหมดนะคะ และเพชรสวยด้วยเป็นงานแปลก งานเก่าเก็บ งานแอนทีคค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นงานนูนสูงด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้สวยมาก สวยมากๆนะคะ แล้วก็เรามาดูไซส์ค่ะ ความยาวค่ะ 3 เซนนะคะ ความกว้าง 1.3 เซน ถ้าวันนั้นใครจำได้จะมีแหวนด้วยแหวนแต่ว่าเขาจะประดับด้วยมุกนะคะ มีมุกอยู่ น่าจะเป็นเจ้าของคนเดียวกัน แล้วก็ทยอยปล่อยออกมา เขาก็ต้องเป็นของที่ล้ำค่าในใจของเขาอะนะ ไม่ปล่อยทีเดียวนะคะ แต่ว่าอย่างไรได้นะคะ สัจธรรมก็คือสมบัติผัดกันชมค่ะ ไม่มีใครครอบครองสิ่งใดได้ตลอดไปนะคะ สวยมากเลย ไม่มีรอยขูดรอยขีดเลยนะ ตรงนิลนะคะ เห็นไหม ยากนะคะ ค่อนข้างยากมากนะคะ อันนี้คือการเปิดของชิ้นงานชิ้นนี้ เปิดปิดแบบนี้นะคะ การใช้งานค่ะ ก็เราดึงตรงนี้ออกปุ๊บแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงอันนี้ออกมา แล้วก็กลับเข้าที่เดิมโดยการใส่กลับเข้าที่เดิม แล้วก็ดันใส่ กดลงตามนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆ สวยงาม แปลกตา น่าเก็บมากๆนะคะ งานยุโรปค่ะ กุญแจใจใครอยากจะล็อกหัวใจเอาไว้นะคะ อันนี้คือกุญแจใจกุญแจเพชร 7,900 บาทเท่านั้นค่ะ เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 75.77% น้ำหนักชั่งรวม 1.39 กรัม เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 1 ตัง 13 เม็ด รวมเป็น 13 ตัง แล้วก็ตรงนี้เม็ดละประมาณ 6 ตัง 1 เม็ด เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรที่สวยทั้งหมดนะคะ น้ำโดยประมาณ 97 หมดเลย เพชรรวมทั้งหมด 19 ตังโดยประมาณค่ะ ชิ้นงานเป็นชิ้นงานเล็กๆ น่ารักนะคะ ใส่กับสร้อยอิตาลีอิตาลีได้เลย ใครที่มีสร้อยอิตาลีอยู่สลับจี้มาเป็นกุญแจชิ้นนี้ก็ได้ค่ะ ความยาวเท่านี้ต่อมาเรามาดูกันใกล้ๆ ห่วงอะไรต่างๆ โอเคหรือไม่นะคะ ห่วงโอเค ใส่กับสร้อยเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ เพชรสวยกริบบอกเลยเพชรสวยกริบ เห็นไหม เพชรสวยกริบนะคะ เล็กๆจิ๋วแต่แจ๋วเพชรสวยกริบเลยมาในราคาน่ารักค่ะ ชิ้นงานเล็กๆ ราคาก็เล็กตามนะคะ เพชรสวยนะคะ จี้เพชรสี่เหลี่ยมฉลุลายนะคะ ชิ้นนี้มองแล้วทำให้ดูเหมือนเป็นจี้ดอกไม้ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ มองได้2ภาพเลยค่ะ มาในราคาเพียง 7,800 บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 71% น้ำหนักชั่งรวม 1.33 กรัมนะคะ เพชรตรงนี้ กรอบนอกนะคะ กรอบนอกรวมถึงหูกระต่ายตรงนี้เม็ดละประมาณ1ตัง9เม็ด ในเนื้อเพชรจะมีตามดเกล็ดน้ำแข็งขนแมว น้ำโดยประมาณ 95 ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่กล่าวมามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะสำหรับตามดเกล็ดน้ำแข็งขนแมว แต่นะส่องแล้วนะเห็นนะก็จะแจ้งค่ะ ที่จะมีตรงนี้นะคะ กรอบนอกนะ กรอบนอกตรงนี้ แต่ตรงนี้เพชรสวยนะคะ และก็ตรงนี้เพชรสวย4เม็ดนี้เพชรสวยหมดนะคะ คัตติ้งสวยน้ำสวยเนื้อสวยนะคะ เม็ดละตรงนี้เม็ดละประมาณ3ตัง4เม็ดรวมเป็น12ตังค่ะ น้ำโดยประมาณ 96 97 ถ้าส่องแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 96 แล้วก็มองตาเปล่าคือ 97 นะคะ ชิ้นนี้ 7,800 บาทเท่านั้นค่ะ ข้อดีของชิ้นนี้ก็คือได้เพชรเยอะ ได้เพชรเยอะนะคะ ข้อด้อยก็คือเพชรบริเวณรอบนอกเนี่ยจะมีตามดเกล็ดน้ำแข็งขนแมว ซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าน้ำโดยประมาณ 95 ค่ะ โดยรวมเขาก็น่ารัก ราคาเบาๆนะคะ เห็นไหมคะ ไฟตรงกลางเนี่ยไฟดี ทุกเม็ดคือไฟดีหมด จะมีในเนื้อบ้างเล็กน้อยนะคะ รอบตรงนี้เม็ดเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะ มองระยะไกลไฟดีไหม นี่นะคะ หันข้าง ลายเขาละเอียดนะ รายละเอียดดีนะคะ หูกระต่ายก็ดี เนี่ยค่ะ มีตุ่มตรงนี้ด้วย งานละเอียดดีนะ ตัวเรือนเขาดีค่ะ ตัวเรือนเขาผ่านเลย โอเคเลย ขนาด1เซน ความยาว2เซน ท่านใดชอบถูกใจใครบ้างนะคะ ลองพิจารณาดูค่ะ หากชอบแล้วโดนใจแล้วนะคะ ชอบข้อเด่นรับข้อด้อยได้ก็ทักได้เลยนะจ๊ะ วันนี้จบลงแล้ว 5 รายการค่ะ ชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ